เออผมไม่เอาตีนนะโทษที อ่าเอาเอาเอาปีกกับน่องครับ ดูจากหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วเนี่ยผมว่ามัน น่าจะอร่อยเดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะ ลองชิมดูก่อนนะครับ ก็มีมะระแบบสดๆให้ด้วยนะครับ ไข่เจียวหมูสับ ได้มาแล้วนะครับสองสองกระบอกเดี๋ยวมานั่งกิน วันนี้นะครับผมอยู่ตรงเส้นที่สายสองเป็นสายสองที่ถ้าวิ่งไปตรงนี้นะครับก็จะไป นาฏศิลป์นะครับทางนาฏศิลป์แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพิ่มวิ่งมาทางด้านนี้ก็จะวิ่งมาจาก ด้านหน้าของสถานีรถไฟจังหวัดลพบุรีนะครับ เส้นนี้นะครับก็จะมีของกินเพียบเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยมาสะดุดที่ร้านนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ติดกับ กุ้งส้มตำตรงนี้นะครับติดกันเลยนะครับ ผมเอาเป็นเส้นเล็กละกันเส้นเล็ก มีอะไรบ้างอะลูกชิ้น ฮะ มีไก่อ๋อไก่เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นเส้นเล็กไก่แล้วกัน เออผมไม่เอาตีนนะโทษที อ่าเอาเอาเอาปีกกับน่องครับ อืม เพื่อนๆนะครับดูแล้วผมคงจะไม่อิ่มแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องสั่งเป็น ผัดกะเพรา ผัดกะเพรานี่มันมีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมนอกจากผัดกะเพราเนี่ย ที่แบบเจ๋งๆอ่ะ เอางี้ดีกว่าป้าอยากทำอะไรให้ผมทานที่มันอร่อยอร่อยที่ <laughs> อะไรนะ พี่ก็ พี่ก็พูดน้อยนะเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยพูดเอางี้ อ่า ผัดกะเพรานี่มันเป็น พื้นบ้านทั่วๆไปเนาะเอาเป็นในนี้ดีกว่าเอาข้าวไข่เจียวหมูสับดีกว่าเพื่อนๆเพราะว่าตั้งแต่ผมไปทำรีวิวมานะครับ ผัดกะเพราหมูกรอบคะนงคะน้าหมูกรอบข้าวขาหมูนู่นนี่นั่น อ่ะเดี๋ยวคอนเทนต์คลิปวันนี้นะครับจะเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับเอาเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับนะ ข้าวไข่เจียวหมูสับดีกว่าเพราะว่ามันเป็นแต่จริงแล้วมันก็ทำง่ายนะแต่ว่าจะทำให้อร่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ไข่เจียวหมูสับนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมารับชมคลิปผมแล้วนะครับก็ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับก็ทางด้าน ทางด้านล่างมุมมุมทางด้านซ้ายของเพื่อนๆนะครับจะมีผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปกดเลือกซื้อได้นะครับก็ถือว่าเป็น ค่าน้ำมันค่ากาแฟค่าข้าวนะครับที่ผมจะต้องเดินทางไปทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับยังไงก็ช่วยมาอุดหนุนนะครับเพื่อนๆเข้าไปกดตรงผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย เราก็จะมีสินค้านะครับเป็นขนมทานเล่นนะครับมากกว่าประมาณห้าสิบรายการสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้นะครับผมก็จะได้ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆได้ไม่เยอะหรอกนะครับแต่ก็ถือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็มา ช่วยช็อปช่วยซื้อกันด้วยนะครับ อืมก็ใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะเติมพริกแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงนะครับก็ถือว่าลงตัวแล้วล่ะครับแล้วก็มีมะระแบบสดๆให้ด้วยนะครับ อืม ไข่เจียวหมูสับกินข้าวหมูสับ ข้าวไข่เจียวหมูสับ ปนกับ ก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วกันนะครับ อืม ใช่ไหมว่าผม ไม่ได้กินข้าวไข่เจียวหมูสับมาหลายเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆมารู้สึกว่า อร่อย นะครับคือเหมือนกับเหมือนเราไม่ได้กินนมมานานพอเราได้กินนมมันก็รู้สึกว่าเอ้ยร่างกายเราขาดแคลเซียมนะครับ เหมือนเราไม่ได้ทานไข่ต้มมานานพอเราไปกินไข่ต้มแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดโปรตีนอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อืม อืมอร่อยครับ อืม อ่ะทีนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ มะระนะครับ จากที่ผมชิมแล้วก็เดี๋ยวผมขอหวานนิดนึงแล้วกันนะครับ โหใส่ไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเติมพริกเติมน้ำตาลพอครับเติมแค่นี้พอ ปกติแล้วเพื่อนๆจะเอามะระใส่เข้าไปนะครับแต่ผมชอบกินแบบสดๆนะครับ อร่อยดีครับ อืม มันก็จะขมๆหน่อยนึง <laughs> นะครับแต่ว่ามันดีต่อสุขภาพนะครับสำหรับ เอ่อ มะระนะครับ อืม น่องไก่นะครับ ใช้ได้นะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยดีครับ ด้วยนะครับ อร่อยดีครับเจ๊ เป็นอาหารที่หาทานง่ายนะครับร้านไหนก็มีอาหารตามสั่งข้าวไข่เจียวหมูสับ นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มซอสมะเขือเทศเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ อ่ะลองชิมนะครับ เติมซอสแล้วอร่อยขึ้นเยอะเลยครับ อืม มาแบบหิวมากเลยนะครับเพื่อนๆ หิวมากๆแล้วมาเจอ ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่ต้มข้าวไข่เจียวข้าวไข่ เอ่ออะไรที่มันเป็นไข่นะครับ แต่ข้าวไข่เจียวเนี่ยส่วนมากเพื่อนๆต้อง น่าจะได้กินบ่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารที่หาทานง่ายแล้วก็อร่อยแล้วก็อยู่ท้องด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับ ร้านของเขานะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกับ พิชัยสัตวแพทย์นะครับ นะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ทานหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆกับข้าวไข่เจียวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ อืม หิวมากก็จะทานเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่ได้ทาน ยังไม่รู้ว่าจะไปทานไหนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมาจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูช่องของผมได้นะครับว่ามี คลิปร้านอาหารที่ไหนนะครับผมจะทำไว้ประมาณกว่าห้าร้อยกว่า อี พี นะครับ นะครับห้าร้อยกว่า อี พี ก็มันจะมีร้านอาหารตามสั่งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับซึ่งผมไปทำไว้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ถ้ามาลพบุรี นะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้ามาลพบุรีก็ มาดูช่องผมนะครับแล้วก็ไปหาลองทานดูได้นะครับไปดูในคลิปช่องผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆมารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ มาช่วยอุดหนุนพี่พี่ชื่ออะไรนะ พี่ชื่ออะไรนะ เอ อ๋อ นะครับก็ร้านของคุณเอนะครับแต่ว่าร้านเขาจะไม่มีชื่อบอกว่าร้านเออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เจ้าของร้านเขาชื่อเอ แต่ไงก็มาอุดหนุนเขาได้นะครับก๋วยเตี๋ยวของเขาก็อร่อยนะครับช่วงนี้ก็แถวเนี้ยผมบอกเลยนะว่ามันเป็นย่านแบบมีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยถ้าถัดไปนิดนึงก็จะเป็นซอยอ่าที่จะวิ่งไป โรงเรียนพิบูลนะครับซอยเขาเรียกว่าซอยซอยซอยเทคนิคมั้งตรงเนี้ยนะครับตรงของทางด้านนู้นนะครับซอยเทคนิค นะครับถ้าไปทางด้านเนี้ยก็จะไปหลังมหาลัยราชภัฏเทพสตรีจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวร้านอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับแต่ว่า ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้มาแถวนี้สักเท่าไหร่วันนี้มาผมก็มาเจอร้านนี้ผมก็เลยมาลองมาทานร้านนี้ดูก็ถือว่าใช้ได้เพื่อนๆก็มาอุดหนุนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไป ข้าวหลามต่อนะครับร้านข้าวหลามวันนี้ผมอยากกินข้าวหลามมากๆเลยนะครับแต่เขาทำกันสดๆเลยนะครับอยู่ตรงข้างสถานีรถ ข้างทางรถไฟนะครับไม่ใช่สถานีรถไฟนะครับตรงเส้นที่จะเป็น ทางให้ข้ามทางรถไฟนะครับตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปร้านนั้นกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าร้านนี้เขาจะขึ้นชื่อด้วยนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ขายยังไงอ่ะยาย
สามบอกร้อยจ้ะสี่บอกร้อย
นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นข้าวหลาม แม่จิ๋วใช่ไหมเจ้าเก่าใช่ไหมครับ เสี่ยโอนะครับ ขายปลีกส่งด้วยนะครับนี่เบอร์โทรของเขานะครับถ้าเพื่อนๆขี้เกียจมานะก็โทรสั่งเขาได้นะ โอหนานะครับคุณโอกับคุณหนาเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่าอันนี้อันนี้มัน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 มีอะไรบ้างอะ
มีขาวกับดำจ้ะ
ขาวขาวดำคืออะไรครับ
ข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำจ้ะ
ข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำอ๋ออันนี้เป็นข้าวเหนียวจะ
ขาวกับดำอย่างละบอกอะแล้วแต่ มันมีสองอย่าง
จะ อ๋ออันนี้คือขาว
จ้า
อันนี้คือดำ
จ้า
อ๋อแล้วเราจะดู แยกออกยังไงว่าสมมติมาวางปนกันอะไรเงี้ยหรือว่า
มีตำหนิอยู่ที่โชว์
อ๋อมีตำหนิอ๋อมีตำหนิตรงนี้
จ้า
อ๋อเขาทำตำหนิไว้นะครับ และเนี่ยแหละครับเป็น
เหมือนกัน
เหมือนกันดำ
จ้า ดำ
อ๋ออย่างนี้ก็บอกเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบห้าบาทจ้ะสาม
สามสิบห้าบาท อ๋อนี่ทำกันแบบอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
จ้า
อ๋อแล้วอันนั้นก็คือกำลัง
ขาว
กำลังกำลังเผาอยู่เหลือหนึ่งกระบอกอ๋อ
จ้า
อันนี้คือยังเผาไม่เสร็จ แล้วเผาแบบไฟแบบมันอ่อนอย่างเงี้ยเหรอ อ่าก็จะมีเป็นแบบว่าถั่วดำกับถั่วขาวนะครับถั่วดำกับถั่วขาว
สามบอกร้อยก็สี่บอกร้อยจ้ะ เอาข้าวขาวข้าวดำ
คุณจะหมดแล้วนะเนี่ย ผมเอานี้ก่อนเลยเดี๋ยวจะหมดละ เอานี้อันนึง แล้วก็เอาดำอีกอันนึงครับ เอาดำกับขาวอย่างละอันละกัน พอลูกค้ามาซื้อคือก็ต้องเฉาะๆอย่างนี้ให้เขาด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆดูแล้วก็มาลองอุดหนุนดูนะครับ นี่ทำแบบสดๆใหม่ๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ
สี่บอก
ผมเอาเป็นอันนี้
อืม ยังไม่ได้แกะ
แล้วก็อันนี้ เอาสองอันก็พอ แต่ไม่ต้องรีบนะทำให้เขาก่อนก็ได้ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องรีบฮะ วันหนึ่งจะขายประมาณกี่กระบอกครับเนี่ย
ไม่ได้นับเลย
ไม่ได้นับ เป็นนับไม่ถ้วนเลยฮะ
จ้ะ
เป็นร้อยอะ เป็นร้อยเลยป่ะ นะครับเขาขายเยอะมาก ขายถึงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
แล้วแต่จ้ะ
แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ๋อ อ๋อผมเอาสองกระบอกนี้ครับ ครับครับ
อืม
เดี๋ยวจะมาลองชิมตรงนี้ด้วยแหละ เดี๋ยวโอนตังเลย โอนตังได้ไหม
เอาสองบอกเหรอเจ็ดสิบได้จ้ะ
ครับ ได้มาแล้วนะครับ สองกระบอกอุ้ยถือถือดีๆให้เดี๋ยวร่วง สองกระบอก เดี๋ยวมานั่งกินเลยดีกว่านะครับ วันนี้นั่งกินตรงร้านเขาเลยแล้วกัน อันนี้ไม่มีใครนั่งเนาะ อืม เป็นร้าน เอ่อ ข้าวหลาม คุณโอกับคุณหนานะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นแบบถั่วดำ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่า เป็นว่าถั่วถั่วขาว นะครับ คลิปหนึ่งวันนี้สองคอนเทนต์เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ วิธีกินก็ กินอันนี้ก่อนเลยใช่ไหมครับ บ้าบอคอแตกไม่ใช่นะฮะอัน กินอันนี้ก่อนเลยใช่ไหมครับ บ้าบอคอแตกไม่ใช่นะฮะ อันนี้เอาไว้ปิดรูนะครับ <laughs> อืม ขายมานานหรือยังนะเนี่ย
โหตกสามสิบปีแล้ว
สามสิบปี
จ้านานแล้ว
โอ้โห นานมาก
จ้าตั้งแต่รุ่นยายเลยอะ
อืมตั้งแต่รุ่นยาย
จ้า
อืม อันนี้รุ่นลูกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้า
<laughs>
รุ่นหลานรุ่นลูกแล้วเนี่ย
อร่อย คือถ้าถ้าพูดถึงในลพบุรีอ่ะ มันก็มีที่นี่ที่เดียวมั้งที่ขายข้าวหลามมันเนาะ ที่อื่นไม่เคยเห็นเลยนะ อืม อร่อย อร่อยครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้ถั่วดำ ถั่วดำนะครับ อย่าคิดอย่างอื่นนะครับ ก็คือถั่วดำ <laughs> อืม เยี่ยมเลยครับ อร่อยจริง ขายมาสามสิบกว่าปี คุณโอ๋คุณหนา อืม เดี๋ยวนี้มาลอง มาลองถั่วขาวกันบ้าง ไอ้ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวขาวนะครับ ข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวเหนียวขาว อ่ะ เดี๋ยวมาลองนะครับ วิธีกินก็เอามือจกง่ายๆเลยครับ ไม่ไม่มีไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอามือจกแบบนี้ไปเลย เนี่ยครับ เป็นข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวขาวจะเป็นถั่วดำ อืม กระบอกละสามสิบห้าบาท ถือว่าไม่แพง ไม่แพงนะครับ ผมว่าถ้าหิวหิวมากินกระบอกหนึ่งว่าอิ่ม อืม เยี่ยมเลยครับอร่อยครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แต่ในความรู้สึกของผมนะครับผมชอบถั่วดำมากกว่ามากกว่าข้าวเหนียวขาวนะครับ อันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบ อร่อยทั้งคู่เลยครับแต่ผมชอบนี้มากกว่า <laughs> โอเคสำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆไปกินข้าวไข่เจียวหมูสับก๋วยเตี๋ยว นะครับไก่มะระ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ร้านนั้นก็เป็นร้านที่แบบว่าผมผ่านไปบ่อยแล้วก็ ไม่เคยไปลองทานนะครับวันนี้ก็เลยไปลองทานดูแล้วก็ มันจะอยู่ใกล้กับ กับร้านขายข้าวหลามตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ไม่ไกลกันเลย ถือว่า มากินข้าวหลามด้วยนะครับตอนแรกก็ผมจะทำเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละก็เลยทำรวมไปเลยดีกว่า นะครับ มัน มันต่อเนื่องดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกินอีกอันนึงแล้วกัน เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองมาอุดหนุนเขาดูนะครับขายมาตั้งสามสิบกว่าปี อืมลพบุรีเรามีของดีแบบนี้ไม่อยากจะรู้นะเนี่ย นะครับเพิ่งมากินครั้งแรกแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนได้ชมเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับข้าวหลามร้านนี้ อืมยังไงเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของผมนะครับในทางด้านล่างซ้ายของเพื่อนๆนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกซื้อสินค้าได้นะครับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมเช็คอินอยู่ที่ร้านข้าวหลามแล้วนะครับนั่งกินเดี๋ยวนั่งกินไปเรื่อยจนหมดนะแล้วค่อยกลับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ